สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งต้องมีอะไรสักอย่าง สำหรับคืนนี้ผมมีเรื่องจะมานำเสนอครับ สำหรับคนนอนดึก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองครับ ถ้าย้อนไปเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ โดยทุกๆเช้าผมชอบตื่นมาตอนประมาณตีสี่ เพื่อมาออกกำลังกายแต่เช้าครับ วันที่เกิดเหตุนะครับ รู้สึกว่าจะตรงกับวันพระครับ วันนั้นผมตื่นมาตีสี่ก็เหมือนทุกๆเช้าอะครับ ก็ขับรถ แต่ผมเกิด หิวน้ำขึ้นมาก็ แวะซื้อน้ำที่เซเว่น ก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ ขับอ้อมไป แล้วก็ไปแวะเซเว่น พอได้น้ำ ก็ขึ้นรถขับรถ ก็จะไปสวนสุขภาพ แต่ระหว่างทางนะครับ ผมก็หันไปมองเห็น สวนสุขภาพแห่งหนึ่ง ประตูสวนสุขภาพก็เปิด ทิ้งไว้ครับ ผมก็เลย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ก็ ผ่านมาแล้วก็แวะที่สวนสุขภาพแห่งนี้ซะเลยครับ ผมก็ไม่ทันได้สังเกตอะไรนะครับ ผมก็ขับรถเข้าไปที่สวนสุขภาพแห่งนี้ จอดรถแล้วก็ยืดเส้นยืดสาย ก็ เดิน สลับกับวิ่ง พอมาถึงครึ่งทางนะครับ ผมก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็มองไปเห็นต้น หมากครับ เป็นต้นหมากประมาณนะ 7-8 ต้นเห็นจะได้นะครับ ก็สูงมากเลยครับ ผมก็เงยหน้ามอง ต้นหมาก ก็ยืนไป ยืนมองไปก็เพลินดีนะครับ แต่พอสักพักหนึ่ง ผมเห็นมือ ยื่นออกมาจากยอดต้นหมากครับ เป็นมือที่ใหญ่มากและน่ากลัวมากเลยครับ ผมก็เริ่มตกใจแล้วครับ แต่ผมก็คิดว่าตาฝาดไปหรือเปล่า แต่พอมองไปสักพักหนึ่งภาพมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เป็นเหมือนหน้าคนครับ แต่น่ากลัวมากครับ ผมตั้งสติได้ก็เริ่มถอยหลัง แล้วก็เกือบจะล้มแล้วครับ แล้วก็มีเสียงออกมาว่า มึงตาย เท่านั้นแหละครับ ผมวิ่งไม่คิดชีวิตเลยครับ วิ่งไปจนถึงป้อมรปภ. แล้วรปภ.ก็เอ่ยถามผมขึ้นมาว่า ทำไมเองถึงทำหน้าตาตื่นเองวิ่งหนีอะไรมาวะ ก็ผีสิพี่ ผีหน้าตาน่ากลัวมากเลยอยู่บนยอด ต้นหมากรปภ.ก็หัวเราะ แล้วก็ทำหน้าตาเคร่งขรึม แล้วรปภ.ก็บอกว่า หน้าตาที่เอ็งเห็นน่ะ เป็นแบบนี้เปล่าวะ ผมมองรปภ.แล้วรปภ.ก็หน้าเปลี่ยนไป หน้าแกเริ่มเละ เหมือนซากศพเดินได้เลยครับ ก็ผีสิครับ ผมก็วิ่งรีบขึ้นไปที่รถ พอขับรถออกมาได้ผมก็รีบเหยียบออกมาเลยครับ ก็รีบขับกลับมาที่บ้าน แล้วก็ มาไหว้พระ แล้วก็กล่าว นะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับสามจบครับ แล้วก็ท่องอิติปิโส ผมก็รีบเข้าไป นอนพอถึงเช้า ผมก็ขับรถไป สวนสุขภาพแห่งนั้นแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปครับ ก็กะว่าจะไปถามชาวบ้านแถวนั้น ผมก็ได้ข้อมูลมาว่า เขาบอกว่า สวนสุขภาพแห่งเนี้ย มันปิดร้างมานานแล้ว แล้วคนที่ผมไปถามอ่ะเขาก็บอกว่า แล้วทำไมเองถึงมาถาม อ๋อเมื่อตอนประมาณ ตี 4กับตี 5มาออกกำลังกายที่สวนนี้เขาก็ตกใจสิครับอ่ะเองเข้าไปได้ยังไง ทำไมอะครับ เองรู้ไหม เมื่อหลายปีที่แล้วอะสวนสุขภาพแห่งเนี้ย มันมีคนตาย อ้าว จริงอะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ รปภ.โดนยิงตาย โดนยิงตายไม่พอ ยังโดนทุบ หน้านี่เละหมดเลยสภาพศพ เพราะว่าชาวบ้านคนนั้นน่ะที่ผมถามอ่ะ เขาเห็นเหตุการณ์เขาอยู่ในเหตุการณ์ครับ หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่หลังจากรปภ.โดนยิงตาย โอ้โห ผมนี่ขนลุกเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ กับเรื่องที่ผมเล่า ผม ชอบออกกำลังกายตอนตี 4ครับ เพราะประมาณ6 โมงนี้ ผมต้องรีบไปทำงาน แต่งตัวไปทำงานครับ เพราะโดยปกติแล้วอะ ผมอะก็จะมีสวนสุขภาพ ประจำอยู่แล้วครับ ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่พอดีวันนั้นน่ะ ไอ้สวนที่ว่าเนี่ยครับ มันถึงก่อนครับ และด้วยที่ความว่ามันเปิด ประตูเปิดไว้อยู่แล้วครับ ก็เลยขี้เกียจขับไปไกลแล้วครับ ก็เลยแวะสวนนี้เลยครับ แต่ต่อไปอ่ะ จะยังไงอ่ะ ผมจะไม่มีทางแวะสวนนี้อีกเด็ดขาดเลยครับ ก็จบแล้วครับผม อ้อ ผมมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วครับ จากร้านกุ้งดองครับ ปลาแซลมอน ราดด้วยน้ำปลา สดๆ อร่อยครับ ผม กินมาแล้วครับ ส่วนกุ้งดอง สดๆ ก็ ราดด้วยน้ำปลาครับ เป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ รับประกันความสดและอร่อย ต้องยกนิ้วให้ครับ จากร้านกุ้งดองนะครับ ช่องทางการซื้อนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ ID ไลน์นะครับ บิ๊กคุง69นะครับ อย่าลืมนะครับบิ๊กคุง69นะครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอ้ออย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ